สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าในช่วงปักษ์แรกนี้ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะมีไหม และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ แล้ววันนี้มาดามก็ใช้ศาสตร์ลูกเต๋า Oracle มาพยากรณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพของคุณ และโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูที่การงาน ลูกเต๋าจะบอกว่าอย่างไร การงานในที่นี้ได้ประคับประคองใจนะคะ การเงิน การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินภูเขาไฟระเบิด ความรัก ความรักได้คนแก่สองคนนะ สุขภาพ วิชา โชคลาภ ค่ะ แล้วเรามาดูตัวเลขนำโชคนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมด ห้า หมายเลข ให้เป็นวิทยาทานนะคะ จับคู่เอาเอง คราวที่แล้วปักหลังของเดือนสิงหาคมนี่เข้า สาม ตัว สาม ตัวบนแล้วก็ สอง ตัวด้วยนะคะ งั้นก็มาดูว่างวดนี้ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้เลขอะไรกันบ้าง มี แปด มี สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปดสองศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ แล้วมาฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์การงานในช่วงนี้ประคับประคองใจแบบนี้แสดงว่างานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานอิสระงานอะไรใดๆก็ตามนะคะ คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยดูแลประคับประคองคุณ ถึงแม้งานคุณอาจจะมีการสั่นคลอนอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นการที่ช่วยเหลือไม่ได้มากนักนะคะ อาจจะเป็นการแอบช่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ถือว่ามีการช่วยเหลือคุณเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงของงานของคุณเนี่ยได้รับความร่วมมือดีนะคะ ได้รับความร่วมมือดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากผู้ร่วมงานหรือจากลูกค้านะคะ ในที่นี้บ่งบอกถึงเรียกว่า เครื่องหมายกากบาทบ่งบอกถึงว่าคุณมีความรู้สึกว่า เหมือนงานที่คุณทำมันไม่ค่อยได้อะไรเลย มันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ หรือว่างานที่คุณทำ อาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ตรงกับที่คุณต้องการเท่าไหร่นักสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ อาจจะมีการคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในที่นี้ถึงบอกว่าการที่เรียกว่าจริงๆแล้วให้คุณทนทำต่อไปสิ่งที่คาดหวังอยู่ในใจนะคะ คุณอยากที่จะให้มีใครสักคนหนึ่งช่วยเหลือคุณหรือให้สิ่งที่ ในที่นี้บ่งบอกที่ของกล่องของขวัญบ่งบอกถึงการที่คุณอาจจะได้รับอะไรอย่างที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นไอ้อย่างที่ไม่คาดฝันนะคะ ได้รับอะไรอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณได้รับเนี่ยบางทีก็อาจจะถูกใจคุณก็ได้ หรือไม่อาจอาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้ เพราะมันอยู่ในกล่องของขวัญนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะ เพราะฉะนั้นน่ะในที่นี้มาดามมองนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์งานที่คุณทำคุณควรทำต่อไปก่อนนะคะ ยังไงก็ยังมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ ถึงแม้จะเป็นแค่เพียงเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่ถ้าคุณทิ้งไปเลยเนี่ยคุณอาจที่จะผิดหวังก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าการเงินกันบ้าง การเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ภูเขาไฟระเบิดแบบนี้ บ่งบอกถึงเรียกว่ารายได้เข้ามาปุ๊บก็ออกไปปั๊บเลยนะ มันมีเรื่องจ่ายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองรายจ่ายเยอะเลยทีเดียวนะคะ รายจ่ายแบบภูเขาไฟระเบิดนี่คือเรียกว่ามาแล้วจ่ายกันแบบหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณเนี่ยคือคุณต้องการที่จะมีรายได้เข้ามาเยียวยาคุณ เพื่อให้มันเพียงพอกับค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของคุณในที่นี้มันหมดไปกับการกินนะคะ หมดไปกับการกินการดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ดูแลควบคุมการค่าใช้จ่ายในเรื่องการกินสักนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็ระมัดระวังการที่มีคนมาพูดขอหยิบขอยืมด้วยนะคะ อาจที่จะ ตกปากรับคำใครไปแล้ว มันจะทำให้คุณปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตกปากรับคำใครคิดและพิจารณาดูให้ดีๆก่อนนะคะ ในที่นี้บอกถึงการที่เรียกว่าเหมือนคุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะค่าใช้จ่ายมันจึงหมดไปกับการที่เรียกว่าการที่เราเป็นเสาหลักของครอบครัว ดังนั้นก็ช่วงนี้โควิดนะคะ อย่าไปคิดมาก ใครๆก็ประสบปัญหากับตรงนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้ายังมีที่จะพอจับจ่ายก็ถือว่ายังโชคดีนะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักสำหรับคนโสดก่อนนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามา เข้ามาในที่นี้นะคะ เขาอาจที่จะเข้ามาให้คุณเนี่ยมาดูแลนะคะ อยากที่จะได้คุณไปดูแลสุข ดูแลเขานะคะ ดูแลเอาใจใส่เขาอาจที่จะต้องการ เขาเรียกว่าอาจจะต้องการคนดูแลสุขภาพ หรือดูแลเอาใจใส่เขา หรือเข้ามา ช่วยเหลือเขานะคะ เขาอาจจะเป็นช่วงของการที่ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นจังหวะของการที่เรียกว่าเขารอเวลาที่จะเข้ามาพูดมาคุยมาตีสนิท หรือเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถามว่า ในที่นี้ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์บ่งบอกถึงการที่เรียกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนโสดต้องระวังด้วยว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเงินนะนะคะ เขาเลยอยากที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือมาพึ่งพาคุณ เพราะตัวเขาเองค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะถามว่าเขารักหรือว่าเขาสนใจอะไรเรามากไหม จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักและสนใจในตัวเรา แต่เขาสนใจในสิ่งที่คุณพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ เขามองถึงความสะดวกสบายที่จะได้รับจากคุณ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ถ้าใครที่โสดอยู่นะคะ โสดต่อไปก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเข้ามาทั้งทีแล้วเพื่อจะมาพึ่งพาเราขนาดนี้ไม่โอเคแน่นอน แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว ในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าอยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการที่เรียกว่า คู่ครองของคุณเหมือนเป็นขุมทรัพย์ให้สำหรับคุณนะคะ ในที่เนี้ยคุณต้องมองเห็นคุณค่าของเขาบ้าง เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเขา เห็นแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นเอง แล้วถึงเวลานะคะ ในที่เนี้ยมันเป็นการที่เรียกว่าถึงเวลาเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่เขาต้องให้ต้องจ่ายเขาก็จะจ่ายคุณตรงตามเวลานะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณ หรือว่า เขาเรียกว่ามันมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรที่เขาเคยให้อยู่ ตรงตามเวลา เป๊ะๆอาจถึงสิ้นเดือนต้องให้ ถึงสิ้นเดือนต้องจ่ายเขาก็ยังจ่ายให้คุณตรงตามเวลาอยู่ตลอดเวลานะคะ เขายังต้องการให้คุณดูแลเขาบ้างนะคะ ดูแลเอาใจใส่เขาบ้าง เขาต้องการการช่วยเหลือจากคุณด้วยเหมือนกัน อย่าทิ้งเขาเหมือนเป็นคนไร้ค่า ต้องการแค่เพียงให้เขาดูแลเราอย่างเดียวไม่โอเคนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพราะในที่นี้เขาบ่งบอกถึงว่าเขาเป็นคนที่คอยให้ให้ความสะดวกสบายสำหรับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราต้อง นึกถึงเขาและดูแลเขาบ้าง ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพในที่นี้นะคะ มองว่าใครที่เป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานอยู่ถือว่าแข็งแรงดีอยู่ แต่คุณมีเกณฑ์ของการที่ว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ของการนอนไม่หลับเกิดขึ้นนะ แล้วก็ เอ่อระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องปากนะคะ อาจจะมีกลิ่นปาก ปากเหม็นได้นะคะ จากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ระมัดระวังสำหรับใครที่เจ็บป่วยอยู่ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะต้องเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้นนะคะ ระมัดระวังเรื่องการเดินการเหินได้ด้วยนะ อาจจะลื่นล้มได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ เขาเตือนขึ้นมาถึงเรื่องสุขภาพของคุณในการที่ไม่หลับไม่นอนนะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง มีเกณฑ์มีโชคลาภนะ แต่โชคลาภในที่นี้ขึ้นใบประกาศแบบนี้ คุณอาจจะโชคได้โชคลาภจากการงานนะนะคะ อาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะ หรือว่าอาจจะมี เอ่อได้โชคลาภจากการที่เรียกว่าคนที่เขาดูคุณอยู่เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าคุณเหมาะสมกับงานตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณจะได้โชคลาภจากการงานที่เขาวนเวียนดูคุณอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ แล้วเขาก็ดูว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเนี่ย ทำแบบว่าเขาเรียกว่าสม่ำเสมอนะคะ ตรงไปตรงมาดีนะคะ ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่อ้อมค้อม ไม่ตุกติก ไม่อู้งาน ในที่นี้มันก็เลยกลายเป็นว่า แล้วเขาจะแล้วงานนี้มันเป็นงานที่คุณถนัด แล้วคุณสามารถควบคุมงานได้ด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญางานเกิดขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วง ปักแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กันออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ